เอช ดี ทั้งภาพและเสียงบน สี่จี ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H
ท่านท่านกลับมาแล้วนะฮะกับรายการสยามเด็กเล่น plus ตอนนี้บทลงโทษที่ทุกคนถามหาได้มาอยู่ตรงนี้แล้วโชคดีแค่ไหนแล้วที่ไม่เป็นแป้งเย็นวันนี้
ค่ะ ใช่แต่ว่าอยากกินมากเลย
ครับผม
แต่ว่าไม่อยากให้มันป้ายหน้าเลย
โอเคเกมท่อนนี้พี่รู้นะครับอธิบายกติกาอีกรอบหนึ่งทางเราเนี่ยจะเปิดเพลงหนึ่งเพลงและให้เราสองคนนี้ถ่ายว่าเพลงนี้เนี่ยชื่อเพลงว่าอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
ถ้าสมมุติใครเนี่ยอารวมถึงศิลปินด้วยชื่อเพลงและศิลปิน
อืม ค่ะ
ถ้าสมมุติ ถ้าสมมุตินะฮะเพลงมาแล้วปุ๊บรู้ก็ยกมือเลยไม่ต้องรอให้เพลงหยุดก็ได้
อืม ค่ะ
ใครที่ตอบถูกนะฮะสมมุติผมยกมืออ่ะผมตอบถูกปุ๊บพี่นิวจะต้องลงไปนั่งแล้วก็หมุน
อืม อ๋อ
ครับผมแล้วก็ถ้าสมมุติผมตอบไอ้ผมผมยกมือปุ๊บผมตอบผิดเนี่ยผมก็โดน
อ่า
นะฮะ
แล้วถ้านิวไม่ตอบนิวก็โดนอยู่ดี
ก็โดนก็คือคน
ถ้ากับว่าต้องบิดทั้งคู่
ถูกต้องนะฮะทั้งขึ้นทั้งล่อง
แต่ว่าถ้าคนที่ตอบจะมีโอกาสเลือกว่าจะให้ใครบิดก่อน
ถูกต้องอ่ะสมมุติผมตอบปุ๊บยกมือปุ๊บแต่ว่าผมตอบผิด
ค่ะ อืม
ผมก็มีโอกาสที่จะเลือกว่าให้พี่นิวหมุนก่อนหรือว่าผมหมุนก่อน
อืม อืมโอเค
แต่ว่าจำนวนการหมุนเนี่ยเราสามารถตกลงกันได้
เอ้ย ไม่ได้ ครั้งละครั้ง
เอ้ยกลัวนี่หว่าเราสายกลัวนี่หว่าเรานักเลงนักเลงนักเลงกระจอกนี่หว่าเรา
นักเลงร้องไห้
โอ้ยส่งมาเหมือนจะเก่งนะมาฮะเกมท่อนนี้พี่รู้อย่างที่บอกว่าผมไม่เคยแพ้ใครกับเกมนี้
เออ ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วผมขอ เพลงแรก
ที่เธอจะมองกันได้หรือเปล่า
บีทแบบ เก้าสิบ แปดสิบ
เหมือนก็เหมือนเคยเค
หรือว่าไม่ใช่
ย
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปะ
แค่คนโดนลาโดนเลยไม่เคยจะน่าสนใจ
ภาษาไทยปะ
พี่ฟังไม่ออกเลย
ต้องให้ดีเท่าไร ต้องใช้แค่ไหนเธอถึงจะมอง
อืม
เสียงใครวะ
เห็น
ต้องใช้แค่ไหน
คนเดียวที่ทำให้ฉันนั้นรู้สึก เกิดคำถามในใจลึกๆอยู่อย่างนี้ เธอรู้หรือเปล่า
เพลงพี่นันปะ
มีหนึ่งคนเฝ้า
เสียงเหมือนพี่นันเลย
รอ
ไม่รู้ชื่อเพลงอะแต่ว่าเป็นพี่นันได้ไหมอะ
ผมขอตอบครับ
สักครั้ง
ชื่อเพลงว่าเธอรู้หรือเปล่า ของพี่นัน เดอะ
ก็รู้แค่พี่นัน
คอนนันโด
นัน เธอรู้หรือเปล่า
อะไร
ก็เธอรู้หรือเปล่า
ผมตอบไปแล้วเธอรู้หรือเปล่าอ่ะ
อ้าวแต่นี่ตอบพี่นันน่ะ นี่เป็นคนชี้โพงให้กระลอกอะ
ก็ไม่ยกมืออ่ะ
เอาอย่างเงี้ย
ถูกไหมอ่ะเดาอ่ะ
มองกลับมา ขอให้เธอ
เอ้า อะไรอ่ะ
ชื่อเพลงว่าคนในอากาศ
คนในอากาศ
คือทำอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเราทำอย่างเงี้ย
เนี่ย ทำไมไม่เปิดรอให้มันถึงคนในอากาศก่อนไม่เมื่อกี้ท่อนฮุกขึ้นมาเธอรู้หรือเปล่า
เออ เออ
ก็คิดว่าส่วนมากเพลงเนี่ยจะเอาท่อนฮุกมา
มาตั้งเป็นชื่อเพลง
อ่ะนะขึ้นมาเธอรู้หรือเปล่าอ่ะแต่อันนี้ท่อนฮุกอยู่ท้ายไอ้ท่อนชื่อเพลงอยู่ท้ายฮุก
ใช่นี่คือเพลงคนในอากาศนะคะอ้าวอันนี้คือใครจะหมุนก่อน
นะฮะ ครับผมไม่เป็นไรเรา คือ ใช่ผมมีสิทธิ์เลือกที่ใครจะหมุนก่อนผมขอหมุนก่อนแล้วกัน
ตอบพี่นันก่อนอีกอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยพอแล้วมั้งเบิร์ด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 
เฮ้ย เราอ้าปากได้อันนี้เราอ้าปากได้
เอาจริงปะเนี่ยได้ดิ
ผมหมุนก่อนหมุนก่อนหนึ่งทีสบายสบายไม่โดนอยู่แล้วทีแรกอะบอกเลย
โอเค เฮ้ยหมุนแล้วเหรอ
เอ้ยหมุนแล้วหมุนแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่วันของเราอ่ะ
เฮ้ยโคตรโชคดีอ่ะเฮ้ยทำไมทำไมมันทีที่สองมันไปเลยอ่ะ อร่อยไหมอร่อยไหม เราลีลาเราหมุนก็หมุนแก๊กไปเลย
วันนี้ไม่ใช่วันของหนูอ่ะ
ผมบอกแล้วครับว่า
จะโดนอีกทีหนึ่งปะ
ว่าเกมท่อนนี้พี่รู้เนี่ยผมไม่เคยแพ้กันจริงๆถึงผมจะตอบผิดผมจะตอบพลาดไปบ้างนะฮะแต่ดวงในการเล่นเกมของผมเนี่ย ไม่มีใครเอาอยู่จริงๆนะฮะ
เธอรู้หรือเปล่า
นะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เราเรารู้จักเราเหมือนหิวหรือเปล่า
เราเค็มหน้ามากตอนนี้
นะ
อุ้ยเศร้าใจมากๆครับผม
เฮ้ยทำไมปกติมันแบบทีที่เจ็ดทีที่แปดเลยนะพี่นิว
ไม่
ถือว่าเป็นคนที่ซวยมาก
ปีนี้ปีชงอ่ะเล่นเลย
โอเค มานะฮะเรา ยังไม่ยอมแพ้เพียงเท่านั้นพี่นิวบอกว่าขอแก้แค้นพี่นิวจะเป็นคน
อืม อืม
บีบเองหรือเปล่า
ได้ดิหูไม่อยากคือรู้สึกว่ามันเสี่ยงต่อชีวิตตัวเอง safe safe แล้วกันเนาะ
safe safe ไป
เดี๋ยวนะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่ safe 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 safe
โกย โกยขึ้นมาให้ด้วย
เพราะเราคิดว่าเราไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เราก็เอาเลย
มาครับ มา
อ่า
เพลงที่สองมาครับ อ่ะ
ชื่อวงมีน เพลงอะไรไม่รู้แต่ต้องเป็นเพลงใหม่ ไม่รู้เห็นหน้าพี่โปเต้ลอยมา
เฮ้ย
ถูกด้วย
จริงเหรอ
ถูกใช่ไหมคะ ว้ายนี่ไง มีนเอ็กซ์ตร้าเฮ้
ตกลงชื่อเพลงชื่ออะไรอ่ะ
ย
ตัวแถมเพลงชื่อตัวแถม
ชื่อชื่อเพลงตัวแถม
โอเคพี่นิวตอบถูก
เพราะฉะนั้นเคเบิลจะต้องหมุนวนไปจนกว่าจะโดน
เฮ้ยไม่ใช่
พี่หมุนให้ดีกว่าเพราะนี่เป็นวันของพี่
ผมหมุนหนึ่งทีครับผม
ทำไมหมุนทีเดียวอ่ะ
เอาก็เราตกลงกันแล้ว
อย่างนี้การตอบถูกก็ไม่มีความหมายอะดิ
สบายสบายครับผม
โอ้ยแล้วทำไมมันใจคอไม่ดีอีกแล้วอ่ะ
มา นะฮะ เราอย่ารอช้าเพลงที่สามมา
อ๋อเราไม่ต้องแล้วใช่ป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอเคโอเค
เพลงที่สามครับ
รู้สึกได้กลิ่นวิปครีมในจมูกตลอดเวลา มาไม่มา ชื่อเพลงกลับมาทำไมค่ะ
ทำไมไอ้ไอ้บ้า
มาทำไมบ้านนาเราน้องยังยัง ขอเสียงอีกได้ไหมคะ
ตอบอย่างเดียวได้ไหมอ่ะ
พีทปะเนี่ย ไม่ใช่
ผู้หญิงเพลงใหม่
ตั้งใจมาก
ขอตอบครับ
ถ้าวันหนึ่งฉันหายไป
ไม่ใช่เขาผมจะตอบนักร้อง นักร้องคนนี้คือผู้หญิงที่สวยคนหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะนอกจากเขาจะจะ <laughs> วีโมเลตครับผม เอ้า
ผิดค่ะ
เอ้า
เสียงเหมือน พีทกับเอิร์ธภัทรวีอ่ะ
เอิร์ธพัทรวีเอิร์ธพัทรวีเอิร์ธพัทรวี
เอิร์ธภัทรวีปะ เออ ถ้าฉันหายไป
เออเอิร์ธพัทรวีเอิร์ธพัทรวี
<laughs> ยินว่าเอาขึ้นมาไหม เฮ้ยทำไมเบิ้ลไม่โดนอ่ะ
มาขอเพลงต่อมาเลยครับ
เนี่ยแล้วพอมันแก๊กจนมันวนกลับมาหาหนูแน่ๆเลย
เราเกมเร็วหน่อยมา